และแล้ววันนี้เรา3คนก็ได้ไปตะลุย map ผีใน Roblox อีกแล้ว และ map ผี map นี้นะครับบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับผมชื่อ map ชื่อว่า Short Creepy Horror Story นะครับส่วนเนื้อเรื่องที่เราเล่นเนี่ยก็คือ Deadly Content นะครับไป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 
มันจะน่ากลัวได้แค่ไหนกันทีวะ โม้ยเหี้ย
ดูลิงโจแมนกูลำบึกมากบอกเลย
What the
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งเป็นกล้องซ่าๆด้วยอ่ะแม่งภาพไหลไป
เหมือนตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านหลังนึงนะครับน่าจะเป็นบ้านหรูปะ
เอออยากมีบ้านนี้เลยวะ
ไม่เห็นหรูเลย
เปิด
ไปอยู่ป่าไป
กด F คือไฟฉาย
นี่คือไฟล์ของเรากันเหรอคืออะไรอ่ะหมายความว่าไงอะ
เฮ้ยมีใครกินโดนัททิ้งไว้ด้วยวะ ขอหยิบไปชิ้นหนึ่งได้ปะ
เฮ้ยโดนัทกุ้ง
กินปะเมฆโดนัท
หิว เออขออันที่หนึ่งแล้วกัน ไหนโดนัทกุ้งอยู่ไหน
เนี่ยหยิบเลย
ผมไม่ใช่โดนัทกุ้ง
เราต้องไป
We have to go ไปไหนอะ
มันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตกสี่เพื่อนถ่ายทำบ้านผีสิงสำหรับช่องของพวกเขา พวกเขาถ่ายทำทุกชนิดของสถานที่และไม่เคยเห็นผี แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พวกเขาจดจำไปตลอดชีวิต เหตุการณ์อะไรวะ
สี่เหรอวะเรามีแค่สามคนไม่ใช่เหรอ
เราไปสาม อีมิงชัวร์ <laughs> อีมิงแน่นอน
อีมิงแน่นอนเลย
เฮ้ย เราหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์วะ
เออมันมีกล้องให้ถ่ายอ่ะเอ้ยปรับ
เรา
ISO ดิ
กด C เพื่อถ่ายใช่ไหม
เออมัน record อ่ะอันเนี้ย
ต้องปรับ ISO ให้สูงๆหน่อยเพราะว่าที่นี่มันมืด
record ได้ด้วย เออให้มัน จริงให้มันสว่างเราได้ขายที่นี่ได้ไง
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าบางทีผีมันไม่เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้เราต้องใช้กล้องดูมันอะ
มีโปรเจคเตอร์ด้วยอ่ะ
ฮะ ไหนลองดิ
<laughs> จะเปิดโปรเจคเตอร์ทำไม
ไม่กูกำลังเปิดกล้องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเข็มเข็มเข็ม
อะไร
กากบาทกากบาทถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอเค
มันบอกว่า turn on the projector มันบอกให้เปิดโปรเจคเตอร์ตรงเนี้ย
ต้องถ่ายไว้ไหม
แล้วเปิดยังไงอ่ะ
เฮ้ย
มันใช้กล้องเหมือนเป็นแค่การดูเฉยๆอ่ะเห็นปะ
เออว่ะ
มันบอกให้เปิดโปรเจคเตอร์อ่ะว่าเป็นโปรเจคเตอร์มีอะไรไหมไม่มีนะ
เปิดไงอ่ะ
มันอาจจะต้องเชื่อมสายป่ะไปหาสายเอ power มาก่อนไป
โอ้
ไปนำเลยเข็ม
ไป
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ไฟฟ้ามาจากไหนอะ ฉันคิดว่าไม่มีแสงไฟในที่ถูกทอด
เฮ้ย
อะไรอะไร
ประตูมันล็อก ประตูไม้มัน ล็อกเอง
ไม่ทำไม
เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันล็อกมันว่ะ
เอ้าเราโดนขังอยู่ที่นี่
แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะใครทำมันอ่ะเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
กูโง่หรือมึงโง่เนี่ย
เออตาเดกา
เฮ้ยหรือว่าเราต้องเดินไปทางนู้นวะ
อยู่ในเฟรม
ประตูนี้เปิดได้ปะเปิดได้ อุ้ยมีชั้นสองมีชั้นสอง
โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวไอ้ประตูเนี้ยเปิดได้ปะไม่ได้วะเฮ้ยเสียงที่อะไร
ขึ้นไหมหรือว่าไปสำรวจตรงนู้นก่อนไปสำรวจตรงนู้นก่อนดีกว่า
ใครทำสังกะสีล้ม เอาชั้นสองชั้นแรกก่อนชั้นแรกก่อนอุ้ยคุย
อะไรวะ
ตกใจ ประตูพัง
อ้าวระวัง
อย่าลืมใช้คาเมล่านะเผื่อมันอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ไง
โอเค
เปิดมาปุ๊บผีเต็มหน้าเลย
ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำผู้หญิง
<laughs> ปีนทำไมวะเข็ม เออกูเป็นผู้หญิงได้อยู่
โอ้ย
โอ้ย
แย่งกันเปิด
เข้าเลยเข้าเลยกูไม่อยากเข้า เข็มใช้กล้องด้วยนะเผื่อเจอ อย่างเช่นตรงกระจกพวกเนี้ย
โอเค
เสียงอะไรอ่ะ
ศพ
คุณได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ฉันต้องการฉีดอะไรวะ
อ๋อคืออะไรต้องการฉีด
เออ
ฉีด เฮ้ยมันตึงตั้ง
เฮ้ย อะไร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 
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันมีเจอตู้เซฟที่มีรหัสด้วย
โอ้โอ้นี่ไง
<laughs>
ใช้คาเมล่าเราเจอศพ
มันศพแบบวะ
เออเนี่ยลองใช้
มันแห้งมากเลยอ่ะ
คาเมล่าตรงเออเห็นแล้วใช่ปะ
มันเหมือนปวดขี้มันนั่งขี้อยู่เปล่า
เขาบอกว่าต้องการฉีดอะไรวะ เปิด
ต้องการกุญแจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยห้องของลอย
คืออะไร
กดกล้องดิกดกล้องดิในห้องนี้ของลอยเต็มเลย
เออว่าเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงเลยอ่ะมีตัวเด็กด้วยเฮีย
เออ มีตัวเด็กด้วย
เด็ก เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ปิดกล้องเลยมีห้องหนึ่งมันเป็นตู้เซฟอะมาไหม
เออไปดิ
เข็มอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ตรงเซนเซอะ
อ๋ออ๋อประตูเนี้ยเหรอ
กล้องมีแบตหมดปะ เกมอ่ะ
ไม่มีนะไฟก็ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ย
ไฟแตก
จี้จัง
<laughs> นี่หรอ
มันร้ายแรงมาก
เออ
อันนี้อะไรอะ
มันน่าจะให้กดปุ่มป่ะ
กดละ อันนี้คือไฟเหรอ
เออไฟแฮะ อ๋อมันใส่รหัสได้นี่ไง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ลองกดเปิดไหม
ได้ปะผิดหรือเราต้องหารหัสเหรอ
ไม่ได้ เออต้องหารหัสว่ะแน่นอนเลย
คิดว่าอย่างนั้นนะ
แล้วทำไมตัวมึงติดกับกูเนี่ย
นั่นดิ ตัวกูร่างใหญ่ใช่ไหมล่ะ
เออ
<laughs> เพราะกูคือลิงโจแมนไงล่ะเมฆโอ้โหเหี้ย
เอ้ยนี่มันกุญแจเหรอ
เอ้ย อะไร
ไอ้คุย
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้เลือดใช่ไหม
ตัวเหี้ยมันออกมาจากชักโครกก็ไม่รู้
เลือดหรือเอ้ยเนี่ยกุญแจเจอแล้ว ใช่เมื่อกี้เห็นตัวอยู่ มันมีห้องที่ล็อกอยู่ป่ะทุกคน
คุยเอ้ยแล้วทำไมกูต้องเจอวะไม่ใช่มึงวะเข็มตากล้อง
<laughs> มันเป็นยังไงวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งแค่หน้าโผล่มาเฉยๆเลยอะ
เราไปหาห้องที่มันล็อกก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มีกุญแจแล้วอะ
แล้วห้องไหนล็อกอะ
ที่มึงบอกอะมีห้องนึงล็อกใช่ปะเนี่ยกูได้กุญแจห้องบำบัดมา
แล้วห้องบำบัดมันอยู่ไหนอะ
อันนี้มาแล้ว
มัน มีห้องที่ล็อกอยู่นะนี่ห้องนี้นี่ไงเจอห้องบำบัดแล้ว
โอเคโอเค
ใช่เหรอห้องนั้นเหรอ หนูเป็นตากล้องถ่ายเอง
โอ้ย เฮ้ยทุกคน มันมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย เหี้ยกูถ่ายไว้อยู่กูถ่ายไว้อยู่เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยล่าท้าผี
โอเค
เคยเห็นคลิปไอ้ผีที่มันเข้าไปตบปะ
เฮ้ย มันหาย อ๋อนี่ไงเข็มฉีดศพ
แย่ละ ช่องเรา YouTube เราจะดังแล้ว
เออยูทูบเบอร์ช่องดังช่อง IKP
เออ
โดยจะ
Studio ไปเข็มทันชีวิตจริงน่าจะดังนะ
มันไม่ไหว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 
คือแบบเล่นเกมนี้ไม่ไหวแล้วมันน่ากลัวเกิน
โอ้โหท้าจริงไม่ไหวอะเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
เป็นเหมือนกูหรือเปล่า
มันได้ยินเสียงแค่ซ่าๆมันยังไม่ให้เราวิ่งคงไม่มีอะไรหรอก
นั่นดิ อ๋อเข็มฉีดศพเอ้ยจำห้องน้ำได้ไหมจำห้องน้ำได้ไหม
อ๋อเออว่าอ๋อ injection นั้นมันหมายความว่าต้องการไอ้นี่ดิต้องการยา
ห้องไหนวะ
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง
เจาะเลย
ปิดประตูไหม
รับไป ได้ตู้แล้วได้กุญแจตู้มา
ไอ้กุญแจตู้คือที่ตู้ไหนอีกอะ
ด้านบนปะวะห้องด้านบนน่ะหรือว่าตู้เซฟ
เอออาจจะใช่นะตู้เซฟมันต้องใส่รหัสนะ
ตู้เซฟมันต้อง ใส่รหัสไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตู้เซฟเนี่ยใส่รหัสนะ
โอเคอาจจะเป็นกุญแจด้านบนก็ได้ไปไม่ใช่ว่ะ
ใช่ปะ เอาเราเป็นที่ไหนอีกอะ เดี๋ยวนี้อ๋อไอ้ซาลิเบตเนี่ย
เอออาจจะใช่นะ
ไอ้ cabinet เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออว่ะ
เฮ้ยใครอะ ชิปหาย
ไอ้โลนยามแน่เลย
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยหัวหลุด
เฮ้ย หัวมันหลุดไปเลย
ทำไมถึงมียามหัวหลุดได้วะเอ้ย เอาไฟดับ
อะ อะไรอะ
มาล่าแล้วเหรอ เดินติดกัน
โหยอ๋อมันฆ่าตัวแล้วหัวมันหลุด
ทำไมวะ มีปืน แต่มีปืน เก็บได้ไหม <laughs> อยากเก็บอะ
<laughs> ผมมัน
อะ
อ๋อรีโมทเดี๋ยวนะโปรเจคเตอร์รีโมทนี่ไงเออได้ละไปเปิดโปรเจคเตอร์
เปื้อนเลือด โอเค โอ้ยมืดมืด
โปรเจคเตอร์น่าจะฉายรหัสแน่เลยว่ะ
เอออาจจะใช่นะ
เดินเดินนำเดินนำเดินนำเลย
ไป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  ผีมันดับไฟเรา
แล้วที่นี่มันก็ไม่ควรมีอยู่แล้วไหม
เออ มันเป็นรีโมทอะไรวะที่นั่นขึ้นตอนแรกอะ
รีโมทโปรเจคเตอร์รีโมทเนี่ย แต่เรามีไฟมันจะเปิดได้เหรอวะเข็มห้องนี้เปิดอยู่แล้วเหรอ
ฮะ เฮ้ย ไม่
เออ
ถ่ายเอออะไรอะ
ใช้กล้องดิ ใช้กล้องดิ
ใช้แล้วอะไรอะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป อะไรวะ
ฉันคิดว่าสามารถผ่านหลุมนี้ได้ระวังมือเหล่านั้น
เอาคือไม่ให้หาโปรเจคเตอร์แต่ให้ไปหาไอ้ที่นี่นะ
อ๋อต้องเปิดกล้องแล้วเดินเข้าไป
มันมีเสียงด้วยอาจารย์เจมาดิ
เห็นแล้ว ว้าว
โปรเจคเตอร์เนี่ยเอาอยู่นี่
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นสีเขียวทำไมวะ
มึงอยู่กับกูปะเนี่ย
สงสัยเซนเซอร์ อยู่
ไม่อยู่
ทำไมไม่เห็นตัวมึงวะ
กูอยู่กูอยู่ ไอ้เหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดรอบ
เฮ้ยตัวอะไรวะตรงนั้นอะ
เฮ้ยเออว่ะ
ลองไปดูดิ
ไอ้ลุงเปล่าเข็มไอ้ลุงมันต้องการเข็มฉีดยาอีกเปล่าเดี๋ยวกูไปฉีดให้นะ
อ้าว
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
ลุงไหมลุงไหมกูฉีดดิ
วิญญาณคำสาปเดี๋ยวนะเขมไม่เห็นไอ้ตัวตรงนั้นดิ อ้าวมันไปแล้ว
ไหนวะ
ไปแล้ว นี่ไงลุง
อ๋อเฮ้ยมันนอนชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ตรงนี้เป็นไรวะ
ไอ้มันนอนอยู่ เอา
ถ่าย
มันนอนชักอยู่เหรอ
เออมันชัก
มันชักว่าว เดี๋ยวกูฉีดดิไอ้เหี้ย
มึงมีเข็มอยู่ปะฉีดดิ
มีเข็มจะฉีดไม่ได้
<laughs> มันชักไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ๋อมันปิดก้อนได้แล้วนี่
นะ เออปิดกล้องได้แล้วปิดกล้องได้แล้วตามมา
วิญญาณคำสาป
ดูไป
โอ้ยมันร้องอะไรกันนักหนาวะ
มันเหมือนห้องไอ้ที่เราเล่นเมื่อกี้เลยนี่หว่า
เออเอ้ยเดี๋ยวนะ
มา
ห้องโปรเจคเตอร์เอ้ยนี่ไงไฟ
นี่คันโยก run coming อะไรอ่ะ ถอยแล้วหนี
อะไรวะ
โอเคมันเดินมาแล้ว
ไหนวะไอ้เหี้ยต่อย
เดิน
ไอ้ดูหน้าเดินมาดิดูหน้าเดินมัน
เดินอย่างโง่เลย
เฮ้ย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 เมฆหลัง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  อ้า
โอเคบอกมาแล้ว ไอ้เดินอย่างโง่เลย
โอเคเปิดไฟแล้วไปห้องโปรเจคเตอร์ดิ ด่วนๆเลย ไอ้เหี้ยมันเดินแบบดองแดงดองแดงขึ้นมา
เดินอย่างฮาเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงห้องไฟเจอแล้ว
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
โอเค
ยัดเลยยัดเลย
ยัดไปเลยนี่ไงไปเปิดโปรเจคเตอร์เลย
แล้วมึงจะดับไฟแต่แรกหาพี่มึงเหรอครับ
ผีมันมาดับ
ทำให้เราไปเจอไอ้ตัวเอเลี่ยนเมื่อกี้ไง
เออ โอเคนี่ไงเปิด
มันให้เราเสพบรรยากาศนะครับ
ได้แล้ว
ได้ยังเปิดแล้ว นี่ไง
3145โอเคไป
โอเค 3145
ไปเลย
อย่าเชื่อใจเพื่อนของคุณพวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอดเวลาในความเป็นจริงเพื่อนของคุณไม่ได้เข้าถึงโรงแรมอย่าพูดในสิ่งที่คุณรู้และอย่าแสดงจดหมายนี้ให้พวกเขาเห็นหรือพวกเขาจะฆ่าคุณ
เฮ้ย
กูจะฆ่ากันเหรอ
แย่ละ
อ้าว โดนดาวเอเลี่ยนชาวดาวเซอร์โปจัดการแน่นอนนะพวกเนี้ย
เออนี่ไงเราได้กุญแจชั้น2มาแล้วทุกคน
ไปเปิดเลยเปิดเลย
ไป ครับทุกคนขึ้นชั้น2เปิด โอ้ยแม่งเตียงเต็มเลยว่ะ ไปไหนก่อนหุ้ยเจออีกแล้ว
ไอ้ลุงเดี๋ยวกูฉีดอินซูลินให้แกดิ
<laughs> เฮ้ย
ไอ้คุยนี่ ต้องสั่นเลย
<laughs> ฉีดดิฉีดดิเอ้ย กูนึกว่าหุ่นยนต์ในวัด
แม่งชักกระตุกเลยเมื่อกี้
เออ นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยตัวกูหายใจแผ่วๆแล้วอะ
เฮ้ยนี่ใช้กล้องได้
ฮะ
อ๋อห้องนี้เปิดได้
เจออะไรอะ
ใช้กล้องเปิดไปได้
อันนี้กูจะเข้าไปในอาณาเขตมันใช่ไหมอุ้ยเหี้ยตกใจลิงโจ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อค้อน เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ค้อนเหรอวะ
อะไรออกมาจากด้านหลัง
Take lead to escape
ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะฆ่าคุณ
you doppelganger อ่ะ อะไรอ่ะ
ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะฆ่าคุณจากนั้นวิ่งไปทางออกฆ่า doppelganger ต้องเสี่ยงพยายามที่จะหลบหนี
หืม
เอากูกดฆ่า doppelganger ไปแล้วทุกคน
ฆ่าไปแล้วเหรอ
กูกดไปแล้วอ่ะอ้าว
อะไร
ฮะ
กดแล้วไง
เอ้า
กดฆ่ายังไงวะ
Warning the follow game content flashlight อ้าว อ้าว
ต้องเสี่ยงและพยายามที่จะหลบหนีปะ
เออ
เดี๋ยวนะบทสรุป คุณฆ่าคู่สมรสและออกจากโรงพยาบาลโชคไม่ดีในระหว่างการสืบสวนปรากฏว่าคุณเพิ่งฆ่าเพื่อนของคุณคุณถูกวางในโรงพยาบาลจิตตกจนถึงสิ้นสุดของวัน
จิตเวช
คุณสิ้นสุด ก็คือกูเป็นบ้ากูฆ่าคู่สมรสกูแล้วก็ฆ่าแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วก็โดนส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช เหี้ยอะไรเนี่ย
กูไปตีต้องไปแกงเกอร์แล้วเมื่อกี้แล้วมันก็จบไปเลยอ่ะ
เอ้ย แต่กูเลือกอันใหม่ กูเลือกอันใหม่
เรื่องอะไรอ่ะ
กูเลือกเรื่องที่ต้องวิ่งหนี อ๋อเฮ้ย
<laughs> อ้าวแล้วเลยวันดี เขียนมาเผชิญโชคอะ
โอ้โหสองตัวอ้า โถ่เว้ย ต้องหนีไปไหนอะ
บางทีว่าการที่เลือกที่จะต่อสู้กับตัวเองนี่มันก็
รู้แล้ว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ว่าต้องหนีไปไหน ขอนนี่ไงเอามาทุบประตูด้านล่างไอ้ที่เป็นไม้อยู่อะ ผีต้องคำสาปอยากให้คุณอยู่ที่นั่นตลอดไปพวกเขาพยายามทำให้คุณบ้าแต่คุณหนีไปกับเพื่อนและทุกคนกลายเป็นที่นิยมโดยการอัปโหลดวิดีโอของคุณไปที่ YouTube สิ้นสุดผู้เล่นหลายคน
แค่นั้นอะนะ
แค่เนี้ย
ไหนน่ากลัวมึงไอ้เข็มไหน Deadly Content น่ะ Deadly Content ของมึงอะ
<laughs> แค่นี้เหรอวะ ไอ้เหี้ยกูผิดหวังว่ะไอ้สัตว์
ปัญญาอ่อน
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จบกันไปแบบงงๆนะครับทุกคน
อะไร นี่ไปตัดลงอีกเหรอ
งงเลยกู ไอ้ตัวที่ต้องฉีดฟอร์มาลีนนะมึงเอาไปจึ๊กๆทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เออ
ไอ้สัตว์กูนึกว่าจะมีผีไล่หรือว่าเหมือนแบบ
หาวิ่ง
map Mimic อะไอ้เหี้ย
ใช่ไหมไอ้เหี้ยอันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยวิ่งก็แม่งไม่ให้วิ่งอีกโอ้ยสัตว์เอ้ย
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครมี
ไม่ออกไอ้สัตว์
map เจ๋งๆนะครับ map ผีอะไรน่ากลัวนะครับก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับทุกคนเอาแบบน่ากลัวจริงๆนะไม่เอาแบบนี้นะครับ ก็เราใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะใครไม่ชอบก็ ก็กดให้กูหน่อยเผื่อถือว่าแบบทำบุญทำทานแล้วกันนะครับทุกคนก็ยังไงอ่ะก็ฝากบอกหน่อยแมปผีไหนน่ากลัวพิมพ์คอมเมนต์มาโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า <sighs> ผิดหวัง